3 เทคนิคเอาชนะอคติด้านลบของสมอง อคติเชิงลบหมายถึงแนวโน้มของสมองมนุษย์ที่จะให้ความสนใจและจดจำเหตุการณ์หรืออารมณ์เชิงลบได้ชัดเจนกว่าเหตุการณ์เชิงบวก ความคิดอคติเนี่ยได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อเป็นหนทางในการปกป้องมนุษย์จากอันตรายและช่วยให้พวกเขาอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก สิ่งที่สำคัญคือต้องสังเกตว่าอคติเชิงลบไม่ใช่ลักษณะที่ตายตัวและสามารถได้รับอิทธิพลจากสภาพแวดล้อมและประสบการณ์ของแต่ละบุคคล มีงานวิจัยบางชิ้นชี้ให้เห็นว่าบุคคลที่ประสบกับเหตุการณ์และอารมณ์เชิงบวกในชีวิตของพวกเขาอาจมีแนวโน้มที่จะมีอคติเชิงลบน้อยลง มีทฤษฎีที่แตกต่างกันอยู่ 2-3 ทฤษฎีเกี่ยวกับสาเหตุที่ทำให้มีอคติเชิงลบ ทฤษฎีหนึ่งคือสมองมีวิธีตามธรรมชาติที่จะให้มีความสนใจกับสิ่งเร้าด้านลบมากกว่า เพราะมันเป็นสัญญาณของอันตรายหรือภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้น อีกหนึ่งคืออคติเชิงลบ เป็นวิธีที่สมองจัดลำดับความสำคัญของข้อมูลและเก็บไว้ในหน่วยความจำระยะยาว เหตุการณ์หรืออารมณ์เชิงลบมักจะน่าจดจำและจดจำได้ง่ายกว่า เพราะสิ่งเหล่านี้มีความหมายและมีความสำคัญต่อเรามากกว่า เป็นที่น่าสังเกตว่าอคติเชิงลบสามารถส่งผลทั้งทางบวกและทางลบต่อชีวิตของคนเรา ในแง่หนึ่งมันสามารถช่วยให้เราหลีกเลี่ยงอันตรายและรับรู้ถึงภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นได้ ในทางกลับกันมันสามารถทำให้เราจดจ่อกับด้านลบของสถานการณ์นั้นมากเกินไป และจะทำให้เราเนี่ยหาความสุขและแง่บวกในชีวิตได้ยากขึ้น มีวิธีที่ผู้คนสามารถใช้เพื่อพยายามลดผลกระทบของอคติเชิงลบ เช่น ฝึกความรู้สึกขอบคุณ และมุ่งเน้นไปที่ด้านบวกของสถานการณ์ ทีนี้เราลองมาดู 3 เทคนิคของการเอาชนะอคติด้านลบของสมองของเราดูนะครับ 1. ฝึกความรู้สึกขอบคุณ วิธีหนึ่งที่จะเอาชนะอคติด้านลบของสมองเราได้คือ ฝึกความรู้สึกขอบคุณ ซึ่งหมายถึงการใช้เวลาในการจดจ่อกับสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ แทนที่จะหมกมุ่นอยู่กับความคิดและประสบการณ์เชิงลบ สิ่งนี้จะช่วยเปลี่ยนความสนใจของคุณจากแง่ลบเป็นแง่บวก และช่วยลดความรู้สึกวิตกกังวลและความเครียดได้ 2. มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ส่งเสริมอารมณ์เชิงบวก เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ใช้ในการเอาชนะอคติเชิงลบของสมอง คือการเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ส่งเสริมอารมณ์เชิงบวก ซึ่งอาจรวมถึงการออกกำลังกาย การใช้เวลากับคนที่คุณรัก หรือทำงานอดิเรก หรือกิจกรรมที่คุณชอบ การมุ่งเน้นไปที่กิจกรรมที่ทำให้คุณมีความสุข คุณสามารถช่วยต่อต้านความคิดและอารมณ์ด้านลบได้ 3. ใช้ในการยืนยันเชิงบวก การยืนยันในเชิงบวก คือข้อความเชิงบวกสั้นๆ ที่คุณสามารถพูดย้ำกับตัวเอง เพื่อเปลี่ยนโฟกัสและกรอบความคิดของคุณ ตัวอย่างเช่น คุณอาจพูดกับตัวเองว่า ฉันมีค่าคู่ควรกับความรักและความสุข หรือฉันสามารถบรรลุเป้าหมายที่ฉันต้องการได้ การยืนยันกับตัวเองซ้ำๆบ่อยๆ จะช่วยให้คุณเปลี่ยนความสนใจจากความคิดด้านลบและมุ่งไปสู่ความคิดด้านบวกมากขึ้น โดยรวมแล้ว สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักถึงความคิดและอารมณ์ของคุณ และทำงานอย่างแข็งขันเพื่อเอาชนะอคติด้านลบของสมองให้ได้ โดยเน้นด้านบวกของชีวิต และการมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ส่งเสริมอารมณ์ด้านบวก ลองทำกันดูนะครับ อาจต้องใช้เวลาในการฝึกเพื่อเปลี่ยนแปลงทัศนคติเก่าๆสักหน่อย แต่ผมเชื่อว่าผลลัพธ์ที่ได้น่าจะคุ้มค่า ถ้าคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อให้เรามีกำลังใจทำต่อไป นอกจากนี้ช่วยรับชมคลิปอื่นๆของเราด้วย ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ